มนจับปงปง
อ้าว อันนี้เรียกอะไร พูดก่อน ม้า และอันไหนตาม้าอยู่ไหนตา
นี่
อันนี้เหรอ อันไหนชี้ไหนชี้ซิไหนตา โอ้โห เก่งอ่ะ ไหนจมูก ไหนจมูก จมูกม้าชี้ซิ จมูกอยู่ไหน จมูก จมูกอยู่ไหน จมูก อุ้ยเก่งอ่ะ อันนั้นอะไร ปาก ใช่แล้ว เก่งจังเลย อันนี้อะไรครับ หู ไหนหู หู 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 ไหนป้าแม่สิ แม่ป้าแม่ดีเหรอ เก่งจังเลยไหน
มนจับปงปง
นี่รายการอะไรลูกสามอะไร สามอะไรนะ สามแซ่บเอาใหม่ชี้ สามอะไรนะ เอ้ยสามแซ่บเหรอเก่งอ่ะไหนป้าแม่สิ ไหนลองป้าแม่สิเอาช้อนออกมาก่อนป้าแม่ก่อน ป้าแม่สิ เฮ้ยป้าแม่น่ารักยายอะไรยายอะไร ยายม้าโอ้ยเก่ง
อุ้ยมันเรียกชื่อฉันได้แล้ว
ยายม้า
เอาไปให้หมดเลยเอาไป
ให้อะไรให้อะไรบ้างให้อะไรบ้าง
ให้ทุกอย่างเอาไปมั่นสาวเลย
นี่ไง
โอเค
เก่งรายการอะไรนะสามอะไรนะ สามอะไร พอละเนาะนี่คุณกินหมดทุกอย่างแล้วเอาช้อนขึ้นไปด้วยเก่งมากค่ะคุณสายฟ้าไปว่ายน้ำค่ะ
มนจับปงปง